สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี FC เบิดสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ได้มาเปิดเตานำเขานี่
น้องสาวแดดนี่
มันอะไรแน่ เหมือนบ่ มันยังฮ้อนแน่ บ่หันก็อุ่นๆ อุ่นๆ ยามใดก็ได้ ใครแต่น้อยรถไถมา แต่ก็สิได้ใส่เมือนะ คันมันได้ถ่านนะคะ
ง่าย
น้อยๆ ก็ไปบ่นี่ นาง
ไปได้ เสือแพะไปปู
ไปเบิ่งมันสิเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ย เลาะมาเป็นทิศจ้ะ ข้าเจ้ายิงขาไว้ปากมัน ปล่อยไปเด้อพี่น้อง มันก็มาอยู่แถวหน้าคือเก่าหั่นนี่ เอิ้นมากินกล้วย เอากล้วยมาให้กิน เอิ้นมา มา มา ก็ย่างมา เออ เอา เอาก็บ่กิน ไปกินแต่เปลือกบ่ เอา เอากล้วยให้กินพี่น้อง เอิ้นมา มา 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 ก็มา นี่แหละ เวลาจับ คันมันจับง่ายจังซี่ เวลาเฮาเอิ้นจังซี่ก็ไคนี่ เอา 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 เอ้ย เอ้ย นี่ เอากล้วยให้กิน สามหมาก สองหมาก หมากหนึ่งเอาเปลือก ย่างมานำแล้วนี่ นี่เขาจับง่ายจังซี่ก็ได้ เวลาเฮาจับ เอากล้วยให้มันกินนี่ นี่ ย่านเข้ารุดเฮาก็เบิ่งนี่ เทือนบ่รุดดอก เฮาขอดอยู่ สิไปนำบ่ เบิดแล้ว มึงแม่จังมาเด้อ เดี๋ยวงัวทำหน่อยพุ้น อยู่พุ้น หกโต อยู่กับงัวตัวนี้ เบิดแล้ว ไปหาหมู่พุ้น เบิดแล้ว เวลาเฮาเห็นเฮาเอิ้นมาเอากล้วยนี่ เฮาถือกล้วยมานี่ก็แล่นมาพี่น้อง ย่างมาหากินมานี่ ขนาดปล่อยไปได้มื้อได้เนี่ย ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปนำหมู่พุ้น กล้วยทำหน่อย งัวทำหน่อยไปล่ะ หาหมู่พุ้นเด้อ มาอยู่แถวนาเฮาเองเด้อ ไปพี่น้อง กินหมากกล้วยสองหมากกับเปลือกอันหนึ่ง เย็นนะบ่ ทิศเด้อ เอาน้ำมาไว้กิน
พื้นมัวใส่มันเดียวก็พอแล้ว
เหลืออีกพื้นฮะ คนมาทันได้เอาซ้ำ
คนมาโฮมก็ดู
ข่อยซ้อม เห็นบอก ซุ่มข่อยซ้อมตาตัวนี้ ถ้าได้ซ้อมตา ตาตัดไปเลย
เด้อ บ่ซ้อมตามันก็บ่โดนทันเช่น
นั่นแหละ แต่ว่าซ้อมเบิดอะตัวนี้ฮะ ยังซุ่มนั้นถ้าได้ซ้อม
เอาเขาด้วยโลด อยากจูบ่แดงก็จู
เอาออกแล้วก็เอาเขาเด้อ
ลูกข่อยสินั่ง
เขาด้วย เดี๋ยวความมีคนพอได้ช่วยกัน
มันโฮมไปทางใดเด้อจอย
อันนี้หบอยู่
หูนั่งเอาไปเงาหา เงาบนโฮมหา เออ ดีมัน
บ่ต้องต้องแต่งมานำกัน
พูดยับไปเงาตุ้ม
เดือ
เอาก้อนสั้น
เป็นโฮมๆ หันหาแล้วปูมันเลยอย่ามาคัน
เดี๋ยวสุดก่อนก็เหลือกองหนึ่งนี่
เป็นหยัง
ท่านได้ค้นเบิดก็มี เขาบอกเทื่อมท่านได้คัน ท่านได้ค้นเนี่ยนะ เดือ
คันมือคันตีน
ทุ่มเดือหันนี่ท่านได้ค้น ไปเอาน้อยพันซะจ้ะ พันเปิดเตาเนี่ย ห้อยเก่าเนี่ย
มีอย่างว่าละหมูเอ้ยอยู่หันได้ดา
เป็นจะได้เนาะ
ไม่
บ่มีทานมาจักเท้า
น้องเด้อ
มาลุ้นเบิ่งเท้า
ฮะ ดูจะได้นั่นแล้วยังควันอยู่
<laughs>
แม่นบ่ของเก่า
เออหั่นนะ
เอ้ยเฉพาะดอกมันจังนานเย็น
มันเป็นหยัง
มันบาง
ป้าเฒ่า ยังบางๆเนาะขนาดข่อยโอบปากได้ยังบาง
ขยันมุ้ยทานบ่ดีดอกขยัน
ตายได้เฒ่าว่ามีถ่านตายได้เลย
มุ้ยทานพอดีเลยนะไว้พี่พูดเลยนะถือว่าคนจะจ่อยเดี๋ยววันนี้
บ่โอบหน้านะเอาวะซะ
อมน้ำคือกันเลยอมน้ำจะเป็นทิศกับบ่เย็นคอยช่างอาร์ตบ้านนี่มึงเช้าเอิ้นบ่เย็นเช้ารุ่นหนึ่ง
เย็นเลยเนาะ
น้ำอีกอย่าง
นะกับบ่ตีหยังกับบ่ตีนะตีแต่คนบ่เศร้าเหาะนั่นตี
เก็บความร้อนบ่ได้อัดอากาศบ่ได้อันผิวหน่อยหนึ่งก็
มันผิวแล้วเจ้าว่าผิวหูตัวนั้นก็นำไปเฮ็ดแต่หูตัวน่ะ แล้วผิวตัวใดทางในก็บ่โอ้เพิ่นน่ะ
ทางในโอบตัวมันเป็นหู
ผิวใช้ได้บ่จาก ยานเพิ่นบ่ได้อีดอกเที่ยวนี่เขาจะไปเอาไปเป็นทีด เออ
มันยังอุ่นนะมือ
ยามใดก็ว่าอุ่นยามใดก็ว่าฮ้อนบ่ลงหลุมก็ได้หำ
ให้หยอกหลายคนเพราะอะไรให้เผาหมดก่อน
เออมันบ่มีดอกไผ่หักบอกว่ามันสิมุนของเจ้าอันตีข่อยยันชูข่อยบ่ได้ข่อยหาสอบผู้
คนเตาใหม่เฮ้ย แล้วคนเตาเห็ดใหม่
ข่อยคะแนนบ้านข่อยเอาศอกเอาส่วนเด้อข่อยได้หกศอกไม่บอกข่อยเฮ็ดดินเท่าหน่อยก็ได้ได้
คนผู้เดียวค่ะ
เขาสิได้ไปใส่
เท้าหัวแม่เท้า
เจอคนนี้ก็มีเจออีหยัง
อะไร
ว้ายได้ช่องสอง
อ้ามุนเบิดพี่น้องเอ้ย
สองสองเท่านั้น
มันเป็นยังไงสิจูดอีกวะเนี่ยนี่
บ่จูด
เอ้ย
เห็ดเตาใหม่แล้ว
เฮ็ดบอลไหมบ่เบิ่งออกเบิ่งเลยจ้ะ
มันบ่เข้าหอนจักถืออะ
ไปเบิ่ง
นี่สอง
ผ่านไผ่พื้นเต็มก็อีว่าเป็นพื้นมึงง่ายมึงง่ายเถา
ผู้พื้นซ้ำโตอุดผู้
พื้น
กก
อ้นก็บ่เดือใหม่เบิด
ไม่ว่ามันบ่เย็นจะเป็นทีดแด่
ผิว
เบิดเลย
มันผิวซ้ายกระดักกระดอ
พื้นมีแต่ตโตใหญ่กว่าเจ้าอ้นพื้นฮะ
พื้นโกะเงาเปื่อย
เบิดเลย
นี่ชูเอาตัวนี้ใส่ก็บ่แม่นดอกเสียดายพื้น
มีแต่โตใหญ่ๆกูพี่ตั้งผู้
ที่ได้เพื่อนบ่พอดอกนี่นี่
ไปขอเผาน้ำเถาพุ่นนะ
เบิดอีดี
เนี่ยเขาทำน้ำเผาก็ได้อีเนาะโอ้ยมันเหลืออีกกันเก่า
เก็บเบิ่งสิกวาดเบิ่งให้
บ่ไอ้น้อยมันอันนี้มันหันเนี่ยได้กลัวนะบอก
เออมึงหันไหนหาสอบ
เป็นทีดนี่นี่
เนาะ
มันผิวใส่เลยเจ้า
อยู่ใช่
บ่ยันผิวบ่อนอ่ะบ่จ้า
ป้าขอสิได้พื้นมีแต่ตัวบอกใหญ่พื้นฮะ
ได้บ่ได้สองสอบ
บ่ได้
ได้อยู่ดอกจ้ะ
สองสาม
3-4 สอบ
พื้นเนี่ยมีตัวบอกใหญ่บอกใหญ่เนี่ย
ขาวแล้วก็หัวเอาตัวดอกหัวเด้ออ้าขึ้น
สองมือเขาดับแล้วก็ดี
แล้วท่านสิมุ่นแบบนั้น
บ่
มันห่อนแห้งมันสามารถรับบ่ได้เด้อพื้นมันจะบอกใหญ่ โอบก็โอบเอาว่าซะ ฟ้าจะเอาเข่าอีเบอร์สิลายพื้นแนวนี้ พื้นคนเอาสนอปอก
พืชก้นตีกันมามันจะบ่เข้าโหคันเฮ็ดไม้นี่
พื้นบักลายนี่
คุณนายผู้หลาย
มื้อนี้เบิดมื้อมันจะบ่ได้แล้วเด้หลายคน
บ่ บอกความคิดเห็น
นี่ตีก็อยู่นี่ตีนี่ก็อยู่ทั้งลุ่มฮะอยู่บนพื้นฮะ
อือหือไอ้นั่นน่ะสิสำรวจให้บ่จ้ะ นักวิจัยมาแล้วจ้ะ
บ่เขาลายพื้นเขาเอาใส่จนเมื่อยจะเราบักไงบักไง
โอ้ยก็เต็มมาเด้อ
ซ้ำ
มันเป็นแบบว่ามันเป็นดินมันอันนี้เนี่ยอ๋อนะ
มันตาย
ดินมัน
นี่มันโผเนาะ
เจ็บนะ
มันโผมันห่อนเกินมันโผ
เขาจูดหลายปีแล้ว
แหละมันผิวพื้นแหละแนวนี่
ตายตาย
อากาศมันเข้า ออกมา
นี่แหละตอนมันจะอัดนี่ต้องอัดทีโดด
อืม
โหดน้ำโหดเหยียบตอนนี้
คอยอัดที่มีคนถนอยว่าแล้วคอยอัดถอดอยู่ในของคอยฮะ
ฮะ
คอยอัดขี้ดินนี่คือถนอยส่วนถิ่มเดี๋ยวขอค้นมาค้นมาค้นมาที่จะห้าส่วนออกเนี่ยขอกระทบหมดเทิง
ให้อัดหน่อยเกินเนาะสนะ
มันเหาะเนาะ
บ่อัดกูเชื่อยังแบบนั้นคือกับมึงแบบเป็นนะหูเตา
นี่บางทีมันก็มานั่นนี่เดี๋ยวควันมันจะลงมาทมหมดเทิงนี่ออกมาจากสิ มันก็ออกมาที่เดียวหน่อยๆมันก็จะห่อนเด้อเด้อปอกนี่
อืมแม่นแต่ว่ามันบ่นาเนาะเถา
เจ็บคือ มันบ่น่า
เจ้าอันน่ะปิดบางเนาะมันก็พิว
คอยทมหมดพี่ได้คอยหา
ปาด
เป็นดินเพียงเลย
ที่ดึกแต่สิได้แห้งเนี่ยนี่
พี่น้องเอ้ยเห็น
จนที่ได้อันจนดูไปเบิดเนาะ
ซ้ำ
เบิดได้นะพื้นกระไดหนึ่ง
เอาง่ายเอาข่าวเลย เดี๋ยวบางเพิ่นสิเบิ่ง
พื้นที่มันแบบว่ามันแห้งดีดอก
ที่ได้พี่นะจอยจะพื้นงามๆเนาะ
จะพื้นงามๆไปเลย
พื้นงามๆโอ้ยใครได้มามันจ่ามันเฮี้ยนโอ้โห เบิดพ้นเบิดแดงดังสาม
มันน่ะคือว่าจะได้7-8 ศอกกู
มันสิบ่ได้เผาได้ดอกปีบ่เนี่ย
มันเผาอีกก็เป็นจะฉี่ได้นี่
เขาอีกก็เป็นจังซี่อีกนี่
เขาจะว่าห้ามที่เตาไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นแท้ กวนอุปกรณ์เขาก็ยังมันออกมาเนาะมันหันหามมันมูสี่หันแดะหามแจกเขือบอยู่ห่ะ
อืมแม่นของเขาว่า มันแตกคือ
อืม
ข้าวก็เอาน้ำมันขวดทาง
แล้วมันแจกเขือบมาอย่างคือบอกเขียบอยู่หาบัดนี้วันอยู่จะท้ม ที่ดินจะบ่ยกคุ ฮะ
อืมแม่น
มันก็ซื้อออกมาเลยเฮ้ยไพ่
ตอนแรกยังได้หลาย ได้หลายสอบ
มีแต่พื้นมันง่ายง่ายเข้าไปตั้งโตสมอดเน้นกกเปื่อยตรงอันตาเป็นทอนใหญ่
แม่ที่เราไฟสิเด่นพื้นจะพื้นบางใหญ่บางใหญ่ทั้งถามว่าพื้นน้อยมันก็ได้ร้ายกูนี่เขามันบ่ใหม่
อืม
มันก็เต็มเตาอันเนี้ยไม่รู้จักของกูฮะเต็มเตาอันเนี้ยอยู่
มันเขางามไอ้สวยอยู่
อืม จะสะออนเนาะตอนเปิด
มันบ่สูดกระจักว่ามันบ่สูดแล้วคงขอยฮะมันจักมันบ่สูด
เฟือ ในหัวสะใจเนาะ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหัวขวัญตาลสะจอยใหม่
ทำกันนะ
ใหม่จุ้ยพอตอน
ทำกันนะ
อืม ไปช่วยแล้วก็เกือบ
แต่เพื่อนบอกอย่างเงี้ยค่อยลอยค่อยเมื่อยได้เลย มันหันยังไข่กลัวด้วยหนึ่ง
อืมหันยังได้หลายสอบ
หาวิธีใหม่นี่จ้ามันยังสิลายพื้นนี่หาวิธีใหม่เอาซาเตาเดียวนี่ก็เศร้า หาวิธีใหม่เฮาได้ว่าโอบดผู้คางโอบดผู้บอน จะเป็นอีกสิจูก็เป็นอีกอย่างนี้ เป็นอีกก็ที่ลายพื้นแต่ว่าเฮ้ยเฮ็ดที่ละที่แห้งก็บ่ได้เฮ็ดที่แห้งก็บ่ได้
น้ำห้วยก็บ่ได้ซาปลาจักเทื่อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บ่ได้บ่สามสอง
แล้วก็ผสมไม่ห้ามแต่ก็ผสมเตาเนาะ
ได้ว่าสมใหม่ใหม่เขากองส่วนที่เนาะเขา ไม่เห็นได้ก็ทำในอีก
แต่ก็ที่ทำไมงามๆมึงสิไม่ขี้ละ น้องคอยยังว่ามันปลอมเพื่อเก็บใช่
รอบักอันตัดเรามีแต่อันใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะ
รอบนั้นหันตัด จักน้อยๆน้อยๆหันนี้ รอบเห็นจักใส่มัดใส่ทึนทึนทึน
แต่ก็สิว่าคนมันสิด้วยช่วยบ่ได้ แต่สิด้วยเฮ็ดจังนั้นก็ด้วย แต่สิบ่ได้เลย
พิวนะมีบอลพิวเด้อ ถ้าพิวออกหูนึงนี่ก็บ่มียามหมอด
นี่ดินเป็นแดง
หน่วยในปอกคือบ่ตั้งเกิน บ่แม่นข้าวเปลือกได้เนี่ย
โอ้ค่อยพากันโอบทั้งในโอบทั้งในโอบทั้งพื้น โอบก็ยังสิมีบอลพิวอยู่บ่เฮ้ย
เขาเก็บรถก็จะเป็นคน
ว่างอยู่แล้วจอยคอยเจีย
ที่ได้พื้นแล้วจะเพิ่นยังว่าที่ทำไมแก
อุ้ยแบบตัวใหญ่ทำไมเบิดนะเหลือแต่ตัวน้อย
ถ้าโค้งเสียงคือหนึ่งมุ้ยไฟได้มีกี่จ่อยพื้น คอยก็เอาน้ำล้นสองล้นก็ได้นะเขาก็ว่าประหยัดญาติลูกญาติหลานไปให้ลูกหลานเอาเขาก็เช่าได้เช่าเอาเลยนี่ มาหาเอาแต่แถวคณะเอาคน
ๆแล้วฐานมันปีกะมันดังเสียงเปียงเสียงเปียงแล้ว
แบบนี้บ่
งานนี่ดิอารมณ์มาทนเอาได้
ท่านสิเอา มาเลยเพื่อนหน้ามันว่ายอกเนาะหำได้
ไปก็เบิดเลย
อันแค่กระพุดะ พระเจ้าไปหาเราเอาอยู่ป่าอยู่โรงห้วยไปหน้าหม้ออันนั้น หน้าหม้อเองนี่เพื่อนบ่ได้ ที่แต่บุญเฮียงเอานะจะเอาเขามาเจ้าขี้ขอมันก็จะเอาเขา
นี่ก็
แต่ว่าขี้ขอก็คือจังสี่แล้วก็สิได้แต่เพื่อเอาพืชมาจูถิ่มทำบ่ได้ทานเนาะหำ
จ้ะ
มันได้แต่ปลายมันนิดเดียวนี่
เอาพืชมาจูเอาพืชมาจูถิ่มเอาไว้ลำโถบท้องโถบ
เสียเหือเสียแห้งพอมันนั่น
เอาแล้วก็ว่าเนี่ย
ที่คอโอบเบิดหัน
พอแล้ว
เบิดเตาเบิดหันจังไงฮะ
ตอมันตอกมันขาด
คอขาด มาก
พืชก็โอบ
นี่พอดีเลยนะเนี่ย หมุนเขาเอา
นี่พื้นตัวมันเนินใหญ่มัน
เดี๋ยวดูเต็มตัวอุดนะฮะเนี่ย นอนดงจีนอนเลย
บ่ได้ซัก
รอบนั้นเจอแล้วแห้งเกือบเป็นรอบรอบนี้แค่นี้แล้วทำใจแนวจักแล้ว
ทำใจว่าได้เหมือนพอมันผิดหนึ่งแล้วนะ
รอบแรกตีเนาะ คือว่าอะไรคันข่อยเห็นตอนเอาเขาข่อยก็เสียดาย ตอนนั้นเห็นตอนเอาเขาน้ำกัน คือมันเสียดายแล้วมันคือมันหลาย
มันคอยไปที่ที่เช่าขึ้นจ้ะ ไปชั่วอยู่ตั้งคุณจะเกาะอยู่ของพี่โนมา
แต่ว่ามันกระดังทรงเสียงทรงเสียงอยู่เนาะ คือ
มันกล้าเดินมันกล้า
พอมันจะพูดในเพื่อนเกิด
ไหนว่าดิเด้
ไหนเขาดิ่งกะกะ
เออได้ดอกสี่สอบ
บ่ผสมเตานะเถา
มันก็ทุ่มเตาไม้ให้ได้หลายกูอ่ะ
ไม่มันไกลเครื่อง
10
มันได้ก็ได้
นับ10หรือ8 เนี่ย
ได้รับแปดเก้าโอ้โหเตาตัวนี้มันเก่าสอบใหญ่โอ้โห
มันใหม่ให้หลายก็ได้ เขาโมบ่เย็นจะเถื่อเลย
ตะกี้มีแต่เก้าสอบแปดสอบสามเตาพ่อนะเออป๊อกตะกี้ฮะ
อืม
สามเตามันชอบปลายสอบมันเถือกกันดิ
เบิดปีเนาะ
เหาะย่ำน่าจะได้ เห็ดใหม่
เขาโคตรแล้วที่ขอโอบทำเขาโอบให้ได้ มันจังกระท้องถูกเหมือนโอบจมชื่อ
เพราะตอนอัดยานอัดไปเลย
เรื่องที่หูจะถืออยู่เนาะ อัดขึ้นผู้สูงมันมาอัดโปรเจกต์
งานอัดแบบนี้
อัดขึ้นผู้สูงโลด
พอหูมันปวดเนาะ
บ่มันพืชโดดใหญ่แน่อัดบ่เจ็บบ่จ้าง
วันเขาอัดอัดสูงอัดขึ้นจนว่าเพียงน้ำดำ
นี่ไอ้ปอกสิ
เตานี่จูนติดไว้ขนาดหูใหญ่เนี่ย
เออ
ติดใบมือเดียวก็ติด
ที่ผมให้จูดมือเดียวนี่ แล้วมันสามารถกันอัดเอา
ใส่วัดก่อนเออป๊อก นี่เองมัน
หาตัดเทียบเลยเอ้ยจะใช้มันคือน้อยเมื่อปลา เขาจะเหลือมันจะหลุดตัด
โอ้ยตัดแบบกองไว้นั่นมันก็จะคิดเอาดอก
เออนี่มันแม่บอกทาง โอ้ทางนี่รันพืชเพราะได้พียังสั่ง
นี่อยู่ข้างขางแม่นี่ ลูกจุ่มมันเออเดี๋ยวบ่จอย
ขนาดทานเขาเบาเบา
คือสโน่นี่ข่อยซื้อเขา สอบละ25
เขาเอาใหม่มันแก่นเฮ้ย
อย่างมีไฟไปเถิง มันมั่นใจว่ามันบ่มีไฟจัง ขนาด
อืม
ได้แล้ว
แล้วลูกไป
เดี๋ยวพี่น้อง
แล้วมันเสียงมันจะสิเต็ม
นับมึงบับจักสอบ
สองสี่หกได้เจ็ดสอบพี่น้องเอ้ย
7 สอบแต่ว่าสอบครอนคะแนน
สอบได้เติมแล้วอยู่ไทยก็สอบหนึ่ง300ผู้ได้นี่ นี่ไงป๊อก
ผู้ดี
300ผู้ได้นี่
ได้อยู่หาสอบซ้ำเก่าเนาะถ้าใส่สอบใหญ่
300 600นี่900เป็นพัน
ขันได้10 ปลายสอบได้สองเตานี่
พันกว่าบาท พันกว่าบาทเลยนะพี่น้อง
เสียดายเด้เนาะเสียดายพืช
ที่ลายพืชเนาะปอกมึงที่ผู้ มีแต่พืชงามๆงามๆ
งาม
มันหลอดพืชเนื้อมายังวะ ฮะบอกเลยเนี่ย
บัดนี้เอาปากมันนะนะ โอบปากนะนะพยายามจะมันโหลดพืชเนาะ
ไอ้น้อยแล้วเขาไปไอ้น้อยไม่พาพี่ปากก็คือเขาว่าสิเขา ไอ้น้อยแล้วเขาไปเบิ่ง ไอ้น้อยแล้วว่าสิสำรวจเบิ่งก่อน
ใจมาก
วิจัยเหมือนกัน
ข่อยโอบไม่หันข่อยเอากี่ต้มกับอันนั้น กับเขาดิมันย่องย่องใส่กัน เหยียบใส่กัน เตาหันปากมันพวกเขาเฮ็ดไหมนะฮะเอาดินเฮ็ดไหม
นัดกันนะบ่ฮะ
อย่างน้อยจะกินปากกว้าง
เนาะ นัดกัน
ยัดให้เบิดเลย
เนี่ย
เอาตามันยัด
มันก็บ่เจ็บมันก็คล่องแคล่ง ก็เต็มใบ
เพื่อนผู้เคยเผาผู้เผาปี
เขาน่ะเห็นแน่น่ะเฮ็ดแต่สิ
นะไอ้เรื่องเราเคยเผาถ่านจักถืออะ เราเป็นบ่าวน้อยๆแล้วก็ไปกรุงเทพเด้อ
เราประจักษ์คุณเมียแล้วแหละ
เออ มันนี้มาหลายคนพี่น้องสิได้ไว้เดี๋ยวไว้อีหรอกเอาเขาเขาละ
คนก็สิได้เอาไว้ เปียโดดข่อยสิเป็นผู้คนยายป๊อก
สิเตรียมให้น้อยเบิ่งก่อนมันเป็นจะได้มาเขา มันน่ะโพดได้ให้สองเถื่อเลย มันยังแบบบ่งามอยู่ ยังใหม่โพดอยู่
ข่อยสิเป็นผู้คนเองนะป๊อกเป็นผู้หนึ่ง
เอาแล้วนะบ่ได้ถือมากินบ่
ถือแต่ว่า ถือมาอยู่
ท่านไปท่านมาเลยสิ
พูดเถอะ
แดดด้วยเนาะอีนี่เนาะ
แดดเนี่ย
มันคูลงเบิดหาหน่อยคูลงเลยก็ได้ใหม่เนาะ
เอาป้า
โอบแล้วนะ
ข้างมือเลยข้างมือเลย ปูทะเลเอาปูทะเลน้องอ้น ข้างมือเลย
แดดส่องเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่ได้มันก็คูลงมา
มันเมื่อเสียดิ
มันคูไปเลย
ข่อยแล้วแต่ข่อยสิไปน้ำดัง ทางได้กันมา
นะเขาโหเนี่ยตรงไหนโห
อย่างเงี้ยมันติดมัน โอ้ มันนั่นเด้อ
เตาเขาก็จูดสองเตานี่เรื่องเลย ข้างในเขาโอบเห็นบ่ เอาอันนี้ขันดินใส่เฟืองเขาโอบ มามันแตกเลย
ใส่เขาไปกวาดต้องอีกข้อได้ ปีหน้าไม่แต่ว่าจูดบ่ให้มันชุดแล้วก็
พี่นานี่จูดบ่ได้ ตบมือแป๊ะๆบอกน้องนะที่โอน
อ้อ
เตรียมเอาเขาเนาะ เอาเขาด้วยได้บัด
แล้วพี่น้องเอ้ยเอาออกแล้วก็ สิมาโอบมาโบก เอาพื้นเขา มาถาเบิ่งดอกนี้สิได้จักสอบ
เอาอีกแล้วใช่ปะ
เอา
มันกระถางมันจะเมื่อย
ถาเบิ่งรอบนี้ก็ได้หลายสอบอยู่ หากสอบบ่ได้ตัดแตด
พระสิตม ข้าหมองเพื่อน ดุบางๆไปให้มันเป็น
รอบนี้เฮาบ่ได้
เออให้มันเป็นเหมือนก่อน
รอบนี้บ่ได้อันนั้นได้นั่นไงปอ บ่ได้เหยียบเพื่อง คือรอบก่อนเหยียบ
โอ้ยตมได้ตัวนี้มันเหยียบเพื่อน
เอาไปแล้วนะ
มาจูบ่ ไปว่าดงงุมหอยกับข่อยวางตะไคร้นี่ใหญ่
ใช่
นี่ยะซื้อหน้าเอ้ยเพ่ง
มีปีงบ่
บ่ไผลงก็บ่ได้มี
ไว้ใจบ่ได้
อุ้ย น้ำใช้เป็นไฟ
แถวนี้ไว้ใจบ่ได้
ปิงมันกระด้งพื้นดินคือกัน ย่านปิงนะบ่ย่าน
งานปีง
ข่อยนะหาหน่อไม้ตะกี้ข่อยบูไปบูไปเด้อ
เก็บ
เป็นก้อนโดดลูก
เก็บขันไปก่อน
เอาขี้แกบพี่น้องเอ้ยใช่
เขาดีเนี่ย มาขันไปข้าคุด้วย
ลูกสาวข่อยก็อยู่นำบ่เวียงพู้น แต่สิเป็นจังใด
สองพ่อลูก
แค่น้องโอน
สองพ่อลูกเอา
แล้วคนบ่อยากเฮ็ดนี่เฮ้ยมันก็เอา เป็นงานบ่ถนัดป้าน่ะบอกแกว่าเคยเฮ็ดบ่ฮะ ผัวจ้ะฮะเคยเฮ็ดเตาฮะ
บ่เคย บ่เคยจักเทื่อ นี่ก็บ่ไหวดอก บ่มีแฮงดอก เมื่อย
เมื่อยเด้อ
เมื่อย
เฒ่า
ไปเบิดมื้อเฮ้ย บ้านนี่ก็ได้ เขาเมื่อยแล้ว เขาบ่ไหวแล้ว
บ่ได้พักผ่อนเฮ้ย
เฮ็ดแต่กะปุ้ยคือข่อยเฮ็ดหั้น ยังบ่เมื่อย
เฮ็ดกะปุ้ยคือน้อยบ่เมื่อย
เฮ็ดแม่สองผัวเมียเจ้าเนี่ย เอ้า
จุดคู่มื้อเอาหั่นแหละ
มื้ออื่นพาไปขายของเนาะ
ข้ามองอันนั้นนี่เจ้า
ไปอีกแล้ว
ข้ามองอันบ่ เออ นี่นะนี่ เออ เอาเครื่องแปะใส่ให้มันติด
ไปย่างจังแล้วก็บิดได้ง่าย บัดนี้วันจันทร์ก็สิบ่ได้มาแล้วเนาะ
วันจันทร์หยุด
บ่ วันจันทร์ก็สิบ่ได้มาแล้วบางมื้อ จังว่าก็เสียบลูกชิ้นไปวัน
อาทิตย์ไปเลย
หมอ ถ้าก่อนเอา
มาเวียกเฮือนเฮาแน่ เป็นนี่ก็ดึงบ่ได้เฮ็ด
มันมีขี้ตมเครื่องดึงไว้
นี่ขาถอยแฮงมากเลยแม่ง อันนี้แม่น
บ่อยู่หั่นแหละ ต้องเอาเครื่องใส่
ตาก็
เฮ็ดเตา
ดีดีตาข่อยเด้อ
เฮ็ดเตาแล้วก็สิไปอันน่ะ
โตแท้โตว่า
บางทีก็สิไปค้นเฟืองแล้วก็สิหาหน่อไม้ ผู้จอยก็สิจุดเอา
ค้นเฟือง
มันยังบ่ฮ้อน
เอาเมื่อยก่อนเนาะ อยากเลย
จังบ่ฮ้อน
เออ นั่นแหละ
ค้นใบอีดอก เฮ็ดคือเอาปอกเอาเยี่ยมมันน่ะ
บ่ยากเนาะ
อันนั้นมาใส่กัน
ไม้ตัวนี้ที่งามอีหลี
บ่นะ
โอเค อู้ งามอีหลี
ในเตาหนึ่งของเฒ่าโดดได้
เฒ่าก็เฒ่าก็สิแนวก็บ่หาแนวมันไก่เตาเกินนี่
บ่ แล้วเฮ็ดบ่ได้
เตาสิล้มทับ มันสิล้มทับเตา
มันใหญ่แล้วบ่เอา
บ่ได้เนาะ งามขนาดนี้
แล้วยังเอาแล้วไม่เปื่อยเฒ่า
อ้าว แนวมันแก่นี่ งามขนาดนี้ ไม่เปื่อย
จังหน่อยก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแม่ไอ้บอก นายขู่ ข่อยไปเอาน้ำดัง ข่อยจะเอากระสอบไปหันไปจกอยู่หัน
นี่เอากระปุกว่างก่อน
ดูให้นะ
ให้หน้าอันนี้น้องตัวนี้
ยังบ่ได้ขู่
ยังขู่ตัว
นี่แนวจ้ะ
จับเฮ้ย
ได้มาแต่ใช้ว่าขู่ตัวนี้ เฮ็ดหูใส่นี่ติง่าย ไม่ปอก ฮักเล็กหันแล้วก็เฮ็ดจอเลย
เออ เฮาบ่เฮ็ดเนาะปอก มันหั้นนะ เขาบอกมันหั้น มันหูได้หูตะบอกหัว หูบ่
เพิ่นผูกมาประจำหั่นนะ
มันก็บ่ได้เฮ็ดได้ไงเอ้ย สิเฮ็ดคือปีน่ะเนาะ เอาเฟืองนี่แหละพี่น้อง โอบกระเป๋าสุก โอบแล้วไว้ แล้วไว้ เดี๋ยวก็จูด มื้ออื่นเช้ามาใหม่จนเบิด
ขี้ตมบ่ได้คั้นใส่เฟืองเฮ้ย
ขี้ตมบ่ได้คั้นใส่เฟือง คั้นอยู่ใส่เฟืองกับเฟืองอันนั้นเด้
ไปจูดมันซ้ำ
เฟืองเน่า
จูดมันซ้ำ ถึงจะมาใหม่เบิด
ไม่ละแน่
ซ้ำซุ้ม
ซ้ำซุ้ม มาเอียง ไม่
ไม่กิน ไม้ตะแบงมันเป็นไม้น้ำมันติดไว้ไม้ไว้
เก็บไม้โฮมกันซ้ำซุ้มไม้ถิ่ม
เนี่ยคนแบบนี้แล้วเจอย
เรียบร้อย เอาเข่าก็เรียบร้อยพี่น้อง ไอ้น้อยได้สิเตรียมจูดนะ
จูดเนี่ยนะ
เอาออกเลยก็ เอาท่านออกได้7 สอบน้อยๆคันสอบใหญ่ใส่อยู่หาเนาะ ใส่ซ้ำเก้าซ้ำมาหาสอบคือเก่า
ได้เก่าเนาะ
แต่ว่าร้ายกว่าเก่าเขาใส่ค่ะ ใครอยู่ในซ้ำนี่ ใครกลัวอะไรพอสอบ <laughs> นี่ไอ้น้อยเริ่มจูดนะพักกันโอบแล้วบางอย่างนี่
อ๋อพี่ติ๊กกระสอบขาดใหม่นะคะ
โอบแล้วไอ้น้อยนะจูดเลยซะ พอดีบ่ายพอดีเที่ยงเที่ยงครึ่งเดี๋ยวทั้งเอาออกเดี๋ยวทั้งเอาเขาใหม่
แต่นั้นทำมาสวยเนาะ
มาสวยเดี๋ยวก็อันนี้ว่าไร้คนก็ได้เดี๋ยวไว้
2:30นะ
ได้กบ
2:30
บ่มื้อ
ตัวเดียวอันมันได้ค่ะ
อันไปกับข่อยได้ตัวเดียวบ่ได้นะหัวไอ้สับไหนให้นะ ให้นะเขาเอง
จะบ่ได้ไปหาอีกบ่
เจอกันใหม่
เมื่อยหันใจสิบติดอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชม นี่แหละพี่น้องก็สิทาไปว่าหลายคนหะเนาะ
กินแล้วบ่น่ะ
นะ กินเราได้ข่อยสิเมื่อเที่ยงขันจะสิไปต่อกันนะ
ไปใช้
ก็สิทาหลายคนก็จังสีเดี๋ยวมันเมื่อย ก็เลยทาหลายคนทาเออปอกหยุด มาหลายคนจังเลย จะเอาออกกินเอาเผา
แท้สบอมันไกลได้ยังก็หอดซื้อหน้าอีผาเบื้อง
ไป
ดำเบิดหูดัง
กูบ่ได้เอาหมวกมาเนาะมันจังสบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า